สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งไสน้อ
มาดูร้านย่ามานะ
ไส
คน อะไรวะย่ามานะคนสุดท้องสิต้องพูดอย่างนี้ไหมหรือพูดยังไงเว่าว่าเป็นยังไงเพื่อน
ให้เพิ่นแนะนำตัวเองอ่ะซะ
เอาไหม
สวัสดีค่ะ ย่ามานะค่ะ เป็นน้องสาวคนเล็กของย่ามานะนะคะ ชื่อย่าลั่นทมค่ะ จะ ได้ไปหาน้องมานะก็เฉพาะเวลาที่น้องมานะมาที่หมอชิดนะคะ เพราะว่าย่าลั่นเนี่ยขายกระเป๋าหนังอยู่ที่มิกจตุจักรค่ะ พิกัดร้านก็คืออยู่ที่มิกจตุจักรค่ะ คือฝาก ติดตามย่าลั่นทุกคนนะคะ ฝาก
ย่าเพิ่นมีช่อง YouTube
ค่ะ ช่องย่าลั่นทม
จ้ะฝากแม่ๆติดตามนำเด้อจ้ะเด้อ ส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้เห็นย่าเพิ่นดอกเพราะว่า เพิ่น
น้องมานะมา
เฮ็ดงานเลิกดึกแล้วเพิ่นก็กลับห้องเลยอะนะจ้ะเลิกงานก็4 ทุ่ม 3-4 ทุ่มก็ดึกแล้วลางเทื่อมานะมาก็ คันแม่นมาหมอชิตก็อาจจะได้ไปเบิ่งลางเทื่อก็ เวลามันบ่ตรงกันนะเนาะจ้ะเหมือนน้องมาหมอชิตน้องก็ เล่นคอนเสิร์ตเลิกเร็วคันไปก็สิบ่ทันจั่งซี้นะจ้ะและอีกอย่างเหมือนเพิ่นเป็นแบบไมเกรนได้ยินเสียงอิหยังดังๆก็บ่ได้ <laughs> ไมเกรนขึ้น หลานเป็นหมอลำเด้อแต่ว่าไปได้ยินเสียงดังๆบ่ได้
มีโรคประจำตัวนะคะเนาะคือแบบนอนดึกก็บ่ได้พักผ่อนน้อยก็บ่ได้จั่งซี้ค่ะก็เลย
เออ
ไปแหน่บ่ไปแหน่หาน้องจั่งซี้ค่ะ
เป็นไดพี่น้องงามบ่น้อ บ่ได้เห็นจักเทื่อ ก็เลย มีโอกาสได้มาหาน้าก็เลยพากันมาถ่ายคลิป มาเบิ่งมาถ่ายอิหยังให้เบิ่ง นี่จ้ะ
ขนาดอยู่ไก่เนี่ยแต่ก็บ่เคยเห็น
อันนี้ร้านอะไรคะ
ร้านกระเป๋าหนัง N2 Leather ค่ะ พิกัดอยู่ที่มิกจตุจักรแล้วก็ JJ มอจตุจักรนะคะ มิกอยู่ชั้น3ค่ะ JJ มออยู่ชั้น2ค่ะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์ เปิดทุกวันเลยค่ะ
สนใจแบบติดต่อผ่านทางใดได้
ถ้าลูกค้า แม่ๆท่านใด สะดวกก็ทักเข้ามาที่ช่อง YouTube ของย่าลั่นทม หรือจะเข้ามาที่ Facebook วิชุดาขอประกางเป็นภาษาอังกฤษนะคะ หรือจะเข้าที่เพจ N2 Leather Facebook N2 Leather ก็ได้ค่ะ หรือ Instagram N2 Leather ก็ได้ค่ะ ได้ทุกช่องทางดูแลหมดค่ะ จะเข้ามาดูงานจริงที่ร้านก็ได้ หรือเข้ามาดูที่เพจ ให้เราส่งงานให้ดูก็ได้ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อเราก็ดูแลทุกช่องทางส่งออนไลน์ให้ค่ะซิปอะไรดูแลตลอดอายุการใช้งานค่ะ รับประกันว่าหนังวัวแท้ค่ะ หนังส่งออกนอกค่ะ
คันผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อจ้ะเด้อ <laughs> นี่
อ่ะ
อันนี้ก็พากันหัดเว้าเว้าบ่เป็น นี่สีสันแบบแสบตาขนาด นี่จ้า
เป็นงานส่งออกนอกทั้งไทยทั้งต่างประเทศที่มีเจอแจกสามารถจะมีแต่ลูกค้าต่างประเทศค่ะ
อ่า
การันตีหนังคุณภาพสูงค่ะ ราคาไม่แรงจับต้องได้ค่ะ
แม่ๆท่านใดสนใจก็
แค่จะน่าใช้
ติดต่อผ่านเพจย่าเพิ่นได้เด้อจ้ะ นี่ อันนี้ก็ประมาณใบจักบาทนี่
อันนี้มันเป็นงานมือนะคะ งานมือเป็นงานฝีมือค่ะ
อืม
จะไม่ได้เย็บจักรค่ะ เป็นงานเย็บมือนะคะ ใบนี้อยู่ที่
สวยนะ
2,950 ค่ะอ่ะน้องพลอยสะพายสิลูกนี่
พระพลอย
อันนี้ก็น่ารัก
หนูสะพายแบบนี้ดูจะน่ารัก
น่ารักเด้ฝากการสะพายนี้ไปถึงอามานะนะคะ
<laughs>
อัน
ลองดู
เออ ตัวนี้สวย สีขาวสวย
นี้สวย
อันนี้มีใบเดียวนะคะ จะทำแค่อย่างละใบเท่านั้นพวกงานมือค่ะ
อืม อืม งานมือน่ะจ้ะ
อามานะต้องดูไว้นะใบเนี้ยมีใบเดียว
<laughs>
อันนี้ขนวัวจริงๆค่ะ
สวยน่ะ
อันนี้คือ
อุ้ยสวยมาก
ถักมือนะคะ ไม่มีจักรนะคะ
อุ้ยสวย
อา
ได้เขาจับ เขายางมาเขาจับอะไรนี้เลยเนี่ยเพิ่นแต่ว่าแบบ
โอ้ แท้ไม่แท้ดูขนไว้
ราคา
<chuckles>
มีใบเดียวค่ะ ได้ใช้แค่คนเดียวไม่ซ้ำกับคนอื่น
อา
แต่ว่าสวยนะคุณใบนี้สวย
นี่ๆๆๆสีนี้ก็สวยนี่
ไม่
อันนี้
บ่อันนี้
นะคะ อันนี้นะคะ
แม่น
อ๋อ อันนี้เป็นหนังราคาย่อมเยาวมากค่ะ ตัวนี้ไม่แพง
เพื่อแบบผู้ใดมักสะพายข้าง
อยากได้ใบนี้เนี่ยใบนี้สวย
ผู้หญิงได้ผู้ชายได้ค่ะ รุ่นนี้ราคา
ว้าว สีแดง
ตัวนี้ไม่แพงเลย
ไม่ซ้ำใครนะใบนี้
1,590 ยังลดอีก 10% หน้าร้าน
โอ้
ถ้าแม่ๆสนใจลดให้ได้อีกค่ะ
ลด 10%หน้าร้านล่ะ แม่ๆสนใจติดต่อผ่าน คันแม่นมาซื้อหรือสั่งซื้อ
ผ่านน้องแคทก็ได้
ในเพจก็
น้องพลอยก็ได้
ว่ามาจากช่องทางพระพลอยน้อย หรือว่าอามานะก็ได้จ้ะ ย่าเพิ่นก็สิลดอีก
เดี๋ยวคิดพิเศษให้
ลด 10%แล้วก็ลดไปอีก
โอ้ยสามารถลดขัดลดแรง
<chuckles>
สำหรับ FC น้องมานะค่ะ
อ
จัดืให้ได้เสมอ
ม นี่จ้ะ
ได้
แบบนี้ก็มี
สิว่าพายเราปล่อยได้แบบนี้งามเพียงขนาดมักอย่างเพียงนี่คือ
คันผู้ใดบ่สนใจกระเป๋าก็มีเป็นพวงกุญแจเด้อจ้ะ
งานจระเข้ในตู้สวยๆนะคะ
จระเข้ โอ้ มีหลายแบบเลย
อันนี้เป็นตู้ จระเข้เป็นจระเข้แท้นะคะ
อืม ข้างในมีจักสัน
ก็จะประมาณ
อ๋อใส่ได้เยอะเลย
ช่องใส่บัตร ใส่ธนบัตร นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ่า
มีช่องซิป
ใบนี้อยู่ประมาณจักบาท
ใบนี้อยู่ที่ 3,950ค่ะ
อ๋อกับบ่แพง
ไม่แพงเป็นจระเข้แท้นะคะ
โอ้ยสุดท้ายมาก่อน
ให้เหมือนกัน 10% จากป้าย
อ่า อืมมีจักสี
ทั้งหมดมี 5 สี
ห้าสี
เห็นไหมน้องแคทเอามาใกล้ๆ
อันนี้ห้าสี
คอยรับโทรศัพท์ให้นะ
โอเค อันนี้สีอิหยังก็เฮิน
ตัวนี้สีเทาค่ะ
โอ้สีนี้สวยเทาสวย
อันนี้เป็นส่วนท้องของจระเข้นะคะ จะมีส่วนหลังส่วนหางนะคะ
อ่า
ด้านในเหมือนกันหมดเลย
อ่า ส่องคือกันมาเลย
ช่องด้านในเหมือนกันหมดเลย
สวยดี
อันนี้
พระพลอยต้องมีสักใบแล้วนะ
อยากได้ใบนี้
อ๋อพระพลอยสนใจไหม
อยากได้ใบนั้นใบเดียวนี่ใบนี้
อ๋อ สวยนะ จัดไปลด10%
50%
<laughs> โอเค เดี๋ยวพระพลอยพาไปดูโซนดอกไม้
ตัวเอง ก็เปิดดูข้างใน
ไปกันเลย
ไป
ดู เป็นอะไรหรือเปล่าเรากระเป๋า
กระเป๋าเขาไปไหนไม่รู้กระเป๋ากับ
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเราจะพาไปดูโซนดอกไม้
หาก่อน
นี่จ้ะ มีเบิร์ดจ้ะ โต๊ะโซฟา เป็นตู้ เป็นแบบ หรูๆ
มีบริการส่งทั่วไทยนะคะ
อันนี้ก็พากันฮัดไทยเด้อจ้ะเด้อคันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะเด้อ
อุ๊ยน่ารักจัง
เพราะว่ามัน <laughs> บ่ได้ถ่ายซุมื้อก็จะเขินๆอายๆ
เล่นช่องหนูเองอ่ะหนูก็หายไปตั้ง3 มื้อเนาะบ่มีคลิปลงถ้าเรามีคลิปลงดอกหนูก็เฮ็ดงานแบบนี้
เฮ็ดงานนำบ่มีเวลา
แม่มันบ่มีเวลาเลย
นี่จ้า มิตรจตุจักรใช่ไหม
อุ้ยมันมีมันมี
โอ้ตัวเองยืนตรงนี้หน่อย ตัวเองยืนตรงนี้หน่อย อาหันหน้ามา โอเค ไป ว้าว เขาจะเห็นอันนึงอยู่ที่เป็นอุโมงค์ดอกไม้อะแต่ไม่รู้ตรงไหน
ลงข้างในนู่น
โอ้ สวยมาก
ไม่เคยเข้ามาเลยนะ
ไม่เคยมาจากเทือเลยนี่จ้ะ นี่เทือแรกเลยนี่
มีจะกระซิบมีใครจะแต่งงานไหม
นี่ ใครสนใจก็ตามมาได้ มิกจตุจักร ข้างๆเจเจมอ ข้างสวนจตุจักร ตลาดปลา ตลาดสัตว์เลี้ยง ใครบ่ฮู้จัก ว้าว
โอ้เหมือนกำลังเป็นเจ้าหญิง
โอ้โห ไม่เคยเข้ามาเลยเนาะ พอได้เข้ามาก็โอ้สวยนะ เห็นแต่เขาถ่าย
อ้ายไม่ชอบมาวะ
อันนี้เป็นดอกไม้ปะอ๋อ
ของจริงเลย
เหมือนมาก
โอ้ยของจริงเลย โอ้ยเหมือนมาก เหมือนเลย
<laughs> ระวังนะ
อุ้ย
ระวังโดนหนาม
ไม่เป็นของจริงเลย
<laughs>
อุ้ยเหมือนมาก ไม่ต้องเลี้ยงนะดอกไม้ แท้นะไม่ของปลอมนะ เรากำลังจะไปดงหญ้า
ว้าว อันนี้ก็ได้นะเธอ
นี่สมมติ ไปดงหญ้า ไปขึ้นมาเห็นเลยนะ
ไม่มีละไปกลับไปด้านนู้น โอเค ตัวเองมาตรงนี้ก็ได้
น้องผู้เบา
ตรงนี้แบบสว่างมาก โอเคจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปตรงทุ่งดอกไม้สวย
อุ้ยดอกไม้ไม่ได้แล้วถ้าได้บ้านเนาะถ้าบ้านเสร็จ เอาไปใส่บ้านไป
ๆ
ไปใส่บ้านไปพอดี
โอเค บ๊ายบาย
โอเคจ้า บ๊ายบาย